สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OHMALONE นะ ก็พบกับผมอีกครั้งโอมนะ ตอนนี้ก็เราเปลี่ยนชื่อช่องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน คือก่อนหน้านี้ผมต้องกล่าวกันว่า ผมเคยอัดคลิปมารอบนึงละเกี่ยวกับหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาลเว้ยทุกคน แต่ทีนี้ตอนผมอัดเนี่ยผมพยายามที่จะพูดในอีกโทนหนึ่งในอีก feel น้ำเสียงหนึ่งแล้วมันกลายเป็นว่าผมไม่ได้เป็นตัวของตัวเองมันหลุด กรอบจากตัวผมเองไป ซึ่งมันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราแบบ พยายามพยายามฝืนตัวเองอยู่ มันเลยดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติ ทีนี้ผมก็เลยขออนุญาตอัดใหม่ทั้งหมดเลย อยากจะพูดให้มันเป็นตัวของตัวเอง เพราะว่าหนังสือเล่มนี้มันส่งผลกระทบต่อตัวผมโดยตรงมาก โอเค ถ้าผมรีวิวหนังสือสักเล่มหนึ่งที่แบบผมแค่อยากรีวิวอ่ะ อยากแบบทำคลิปออกมาอย่างเงี้ย ผมทำได้ง่ายๆเลยเว้ยทุกคน โดยที่แบบฝืนตัวเองก็ได้ทำตัวที่ไม่เป็นธรรมชาติพูดเงี้ยก็ได้ให้มันคนฟังแล้วแบบเขาชอบมีความสุขไงแต่ทีนี้คือด้วยความที่ว่าหนังสือตัวนี้มันมีผลกระทบกับตัวผมเองเนี่ยค่อนข้างมากและมากที่สุดเลย ผมเลยจำเป็นที่จะต้องแบบ พูดด้วยความเป็นตัวของตัวเอง และพูดออกมาใน feel ที่แบบแม่งเป็นตัวเอง และไม่ต้องจำเป็นต้องมีสคริปต์ไม่ต้องแบบอะไรทั้งนั้นเลยคือแบบด้นสดนี่แหละ มันจะเป็นอะไรที่ออกมาจากตัวผมเนี่ยได้ดีที่สุดเว้ยโอเค ทีนี้พาทุกคนเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ซึ่งหนังสือเล่มนี้ก็คือเล่มนี้ครับทุกคน นี่ Atomic Habit เพราะชีวิตดีได้กว่าที่เป็นหนังสือของเจมส์เคลียร์นะครับ ซึ่งเป็นคนที่ผมบอกเลยว่า โคตรทุ่มเทและแบบเขาเป็นเหมือนกับนักคิดนักวิเคราะห์เป็นเหมือน feel นักวิทยาศาสตร์ ไปด้วยเขาเก็บสถิติเก็บข้อมูลทุกอย่างที่มีผลกระทบ ต่อการสร้างนิสัยของเขา หนังสือเล่มนี้ผมต้องบอกก่อนว่าเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับการพัฒนาตัวคุณเอง ถ้าวันนี้นะเราต้องเอาอย่างนี้ก่อนว่าถ้าวันนี้คุณเป็นคนขี้เกียจคุณเป็นคนที่แยกแยะความสำคัญในชีวิตไม่ออก เพราะว่าคุณอย่าลืมว่าวันหนึ่งคุณมีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน คุณแยกแยะไม่ได้เลยว่าวันนี้คุณต้องทำอะไรบ้าง คุณคิดไม่ออกเลยว่าอะไรสำคัญอะไรไม่สำคัญอะไรควรตัดทิ้งอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำหนังสือเล่มนี้โคตรจะมีค่าสำหรับคุณนะครับ ผมแนะนำเลยว่าให้ไปซื้อซะ ราคาอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบห้า บาท แต่มันให้มูลค่ากับคุณเนี่ยเกินหลักแสนเกินหลักล้านแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้นทุกคน ซึ่งก่อนหน้านี้ผมต้องเล่าถึงตัวผมก่อนนะ ผมจะไม่ได้รีวิวเนื้อหาในหนังสือเยอะ ถ้าคุณต้องการรู้ว่าเนื้อหาในหนังสือเนี่ยมีอะไรบ้างคุณปิดคลิปนี้ไปได้เลยแล้วคุณไปดูช่องอื่น โอเคไหม แต่ถ้าคุณอยากรู้ว่าหนังสือเล่มนี้แม่งอ่านแล้วคุณจะได้อะไรจากมัน แล้วคุณอ่านแล้วเอยคุณจะเป็นยังไงต่อจากมัน ผมอ่านแล้วผมได้อะไรจากมัน คุณมาฟังช่องผม คุณฟังคลิปนี้คุณจะได้คำตอบจากสิ่งสิ่งนั้น โอเคไหม ซึ่งต้องกล่าวก่อนว่า คนเขียนเนี่ย เคยเป็นนักกีฬาเว้ยทุกคนแล้วเขาเป็นนักกีฬาเบสบอลทีนี้เขาถูกไม้เบสบอลเนี่ยฟาดเข้าที่หน้าแบบจังๆเว้ยลูกตาแม่งถลนออกมาเลยทุกคนกระดูกหน้านี่ยุบยุบไปเลยคือยุบยุบไปนะ ทีนี้เขารักษาตัวอยู่แม่งเป็นปีทำศัลยกรรมอยู่หลายรอบแล้วก็ผ่าตัดอยู่หลายรอบมากจนหน้าเขาเนี่ยเริ่มกลับมาดีอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าการใช้ชีวิตเขาแม่งไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปทุกคนเข้าใจไหมเพราะว่าสภาพนั้นนะใครเห็นก็ว่าตายโอเคปะทีนี้เว้ยเขา ด้วยความที่ว่าเขามีความมุ่งมั่นอุตสาหะมีวินัยในตัวเองสูงมากๆทุกคน เขากลับมาเป็นนักกีฬาแนวหน้าของโรงเรียนได้อีกครั้งไม่ว่าเขาจะกลายเป็นนักกีฬาเขาได้กลายเป็นนักยกน้ำหนักเขาได้กลายเป็นนักบาสหรือว่าเป็นนักเบสบอลเขาทำแม่งได้หมดเลยเว้ยและทำได้ดีด้วยทุกคนเออมันเป็นบทพิสูจน์ว่าไม่เกี่ยวด้วยว่าคุณจะมีอ่า สุขภาพหรือมีร่างกายที่ด้อยกว่าคนอื่นสิ่งสำคัญคือวินัยเว้ยทุกคนวินัยวินัยล้วนๆและหนังสือเล่มนี้บอกเลยว่าอะตอมเนี่ยเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดแต่เมื่อมารวมกันแล้วเนี่ยมันกลายเป็นการสร้างอะไรบางอย่างขึ้นมาเช่นมันเป็นอ่าเป็นต้นไม้เป็นคุณขึ้นมาเป็นหนังสือเล่มหนึ่งเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของบนโลกใบนี้ซึ่งอะตอมมันเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดเขาก็เลยบอกว่า สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ย มันไม่ได้ใช่ว่าเป้าหมายคุณต้องใหญ่หรือว่าคุณต้อง image คุณต้องชัดเจนไม่เกี่ยวครับ หนังสือเล่มนี้บอกว่าสิ่งที่เกี่ยวที่สุดเลยคือตัวของคุณเองในระหว่างทางนั้นนะคุณทำอะไรไปบ้างในทุกๆวันมันอยู่ที่กระบวนการสร้างมันขึ้นมามากกว่ามันอยู่ที่การกระทำของคุณคุณจึงไปถึงจุดจุดนั้นได้ ไม่เกี่ยวหรอกว่าเป้าหมายคุณเป็นอะไรก็ตามเขาบอกเลยว่าขอแค่คุณมีความพยายามมากพอแล้วคุณทำในสิ่งที่มันถูกต้องอ่ะ มันจะให้ผลลัพธ์ที่ดีกับตัวคุณเองในทุกๆด้านของชีวิตเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักเรื่องการเงินเรื่องการเรียนหรือเรื่องการทำงานก็ตามเรื่องการใช้ชีวิตทุกอย่างเลยนิสัยล้วนแล้วแต่มีความสำคัญทั้งนั้น ในเล่มเนี่ยจะบอกหลักๆอยู่สองเรื่องก็คือเรื่องแรกก็คือเรื่องที่คุณควรจะทำ คือก็คือการสร้างนิสัยที่ดีเช่นการตื่นนอนตอนเช้าตื่นนอนแล้วคุณเก็บที่นอนตื่นนอนแล้วคุณอาบน้ำทุกวันหรือว่าคุณทานอาหารเช้าทุกวันคุณตื่นเป็นเวลาคุณทำอะไรเป็นเวลา หรือว่าคุณ จำเป็นที่จะต้องทำสิ่งสิ่งนี้แล้วคุณต้องทำมันเป็นประจำเช่นการออกกำลังกายการสร้างวินัยที่ดีให้กับตัวคุณเองโอเคไหมแต่อีกเรื่องนึงที่หนังสือเล่มนี้ก็บอกเหมือนกันก็คือการที่คุณจำเป็นที่ต้องหลีกเลี่ยงสิ่งที่ไม่จำเป็นออกจากชีวิตคุณเช่นคุณพอมีเวลาว่างปุ๊บแม่งนอนเลยสบายเปิด Netflix ดูดู YouTube หรือว่าคุณไปดูหนัง หรือว่าคุณไปทำอะไรที่มันไร้สาระที่มันไม่ได้ส่งผลดีกับชีวิตคุณในอนาคตอ่ะ อ่าหนังสือเล่มนี้เขาก็จะบอกวิธีการเลี่ยงสิ่งสิ่งนั้นออกไปด้วยนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดคือการสร้างวินัยการสร้างนิสัยที่ดีให้กับตัวคุณเองฟังดูมันเหมือนง่ายทุกคนบอกว่าโอ้ยเรื่องแค่นี้ไม่ต้องอ่านก็ได้การทำวินัยแม่งไม่เห็นยากแค่ทำทุกวันก็จบใช่ครับทำทุกวันก็จบแต่ว่ามันบางคนเขาทำไม่ได้ไงทุกคนเอออย่างตัวผมเองเนี่ยบอกว่าเฮ้ย ไอโอมไปวิ่งหน้าบ้านสิไปวิ่งทุกวันเลยแบบแม่งทั้งเดือนเนี่ยจะได้รูปร่างดีเหมือนเดิม ตอนนี้กลับมามันทำไม่ได้เว้ยแม่งเพราะว่าไม่มีวินัยเว้ยทำได้สี่ห้าวันเลิกทำได้สี่ห้าวันเลิกเพราะว่าพอโตขึ้นการรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่างในชีวิตแม่งเยอะ พลุงพลังเต็มไปหมดทุกคน นั่นแหละครับมันเลยเป็นจุดที่ว่าวินัยคุณมันไม่ได้สร้างง่ายเหมือนเดิมในอดีตนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามเพราะฉะนั้นเนี่ยหนังสือเล่มนี้จะไข จุดตรงเนี้ยเข้าไปทีละนิดทีละนิดแล้วเวลาคุณอ่านเนี่ย คุณสามารถนำไปปฏิบัติตามได้เลยแล้วแม่งโคตรง่ายแล้วมันทำให้คุณใช้ชีวิตอย่างง่ายขึ้นเช่นวันนี้ผมบอกว่าผมอยากจะกลับมาทำ YouTube ผมอยากจะเป็นอ่ายูทูบเบอร์ผมอยากจะกลับมาถ่ายคลิปผมอีกครั้งหนึ่ง แล้วผมก็ทำมาได้ทุก วันและผมทำมาได้ตลอดจริงๆทุกคนโดยเพียงแค่ว่าผมเริ่มต้นที่จะตั้งกล้องตึ๊บแล้วผมกดถ่ายคลิกคือจบทุกอย่างผมทำได้หมดเลยและมันกลายเป็นเรื่องง่ายไปเลยนะครับทุกคนเพราะว่าเราเริ่มจากจุดง่ายๆเทคนิคของเขานะครับที่เขาบอกก็คือว่าคุณเริ่มทำอะไรก็ได้ในเวลาแค่สองนาทีแต่คุณต้องทำทุกวันนะห้ามหยุดห้ามมีข้ออ้างให้กับมัน นะครับแล้วเรื่องนี้มันส่งผลกับชีวิตผมมากผมเลยกลับกลายเป็นคนที่เริ่มสวดมนต์ได้ทุกวัน ทุกวันนะครับได้สวดมนต์ทุกวันผมเป็นคนที่นั่งสมาธิได้ทุกวันเออผมเป็นคนที่กลับมาทำ YouTube ได้อีกครั้งในทุกๆวัน ผมกลับกลายเป็นคนที่เริ่มต้นตื่นเช้ามาและนั่งทำงานอย่างจดจ่อได้ทุกวันผมกลายเป็นคนที่ไม่ติดเกมผมเป็นคนที่แม่งไม่เล่น ROV อีกแล้ว นะครับผมหนีมันได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะว่าผมอ่านหนังสือ เล่มนี้เลยครับมันให้ผลลัพธ์มหาศาลกับตัวผมมากนะผมมีวินัยในตัวเองมากยิ่งขึ้นผมโฟกัสชีวิตผมได้มากยิ่งขึ้นครับผมเรียนรู้ว่าสิ่งใดสำคัญสำหรับตัวผมมากยิ่งขึ้นทุกคน แล้วผมให้ความสำคัญกับสิ่งสิ่งนั้นนะเยอะมากขึ้นสิ่งใดที่ไม่สำคัญในชีวิตผมเช่นเรื่องเล่นเกมเล่น ROV ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมเป็นคนที่ถ้าได้เล่นเกมแล้วโคตรติดเลยทุกคนเล่นแล้วเล่นเรื่อยๆเล่นเรื่อยๆอ่ะคือแบบ เล่นได้ทั้งวันและสมองแม่งคิดอยู่แต่กับการเล่นเกมเล่นเกมเล่นเกมอย่างเดียวทุกคนแต่หนังสือเล่มนี้สอนวิธีที่ผมจะหลีกเลี่ยงเกมนั้นออกเริ่มต้นจากการที่แบบผมเอาไอตัวไอคอนเกม ROV แม่งไปซ่อนอยู่หน้าที่มันเข้ายากไว้ทุกคนผมเอาโทรศัพท์ออกห่างจากตัวเวลาทำงานมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเวลาทำงานผมคิดอะไรไม่ออกหรือว่าผมเบื่อๆผมชอบหยิบโทรศัพท์มาเล่น ROV ห้านาทีสิบนาทีอย่างเงี้ยเล่นแบบด่านสั้นๆน่ะทุกคนเก็ตไหมมันทำให้เราโคตรเสียเวลาเลยนะเว้ยเออแล้วเราเสียเวลารวมๆวันหนึ่งอ่ะโอ้โหโคตรหลายชั่วโมงเลยทุกคน ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นพฤติกรรมมันเป็นนิสัยที่ไม่ดี ผมสามารถตัดมันออกไปได้แล้ว และปัจจุบันผมก็ลบเกม ROV ทิ้งอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ โดยที่ผมไม่ต้องไปเล่นกับมันอีก และทำให้ผมโฟกัสการทำงานได้มากยิ่งขึ้นครับ ผมมีกำลังในการออกไปขายของมากยิ่งขึ้นจากที่ในอดีตเนี่ยขี้เกียจเพราะว่าไปตลาดแม่งร้อนไปตลาดแบบมันหลายๆอย่างอะซึ่งเราไม่ชอบเราอยากนั่งทำงานในบ้านชิลๆมัน ไม่ต้องยุ่งกับใครไม่ต้องไปคุยใครสุงสิงใครมากแต่พอมาอ่านหนังสือเล่มนี้ผมมีวิธีจัดการตัวเองที่ทำให้รู้สึกว่าการเริ่มต้นเป็นสิ่งที่ง่ายขึ้น การทำอะไรสักอย่างเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น เช่นอ่าผมไม่ออกไปตลาดวันนี้ผมจะไม่คิดถึงสิ่งที่มันแย่ๆเว้ยผมจะคิดว่าเริ่มต้นแค่ว่าเพียงแค่ว่าเราขับรถออกไปอ่ะจบทุกอย่างผมก็ขับรถออกไปและมันทำให้ผมไปทำงานอย่างตรงต่อเวลาในทุกๆวันด้วยนะทุกคนนอกจากนี้นะครับ มันยังทำให้ผมเนี่ยมีสมาธิอยู่กับตัวเองมากยิ่งขึ้น ผมได้ใช้เวลา ใช้ความคิดทุกอย่างนะครับ มันทำให้ผมถ่ายคลิปได้ดีขึ้น ผมพูดหน้ากล้องได้เก่งมากยิ่งขึ้น แล้วมันทำให้ผมมีการโฟกัสกับสิ่งสิ่งนี้ได้มากยิ่งขึ้นและสูงมากๆเลยทุกคน มันทำให้ผมเล่าเรื่องได้ดีขึ้นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยหนังสือเล่มเนี่ย ให้มูลค่ากับตัวผมเนี่ยโคตรของโคตรสูงเลย และผมอ่านนานมากกว่าจะอ่านมันจบ ผมใช้เวลาอ่านไปเกือบเกือบสามเดือนเต็มๆกับเล่มนี้เล่มเดียวเพียงแค่แบบมันจริงมันมีมีแค่เนี้ยมันมีแค่สองสามร้อยหน้าเองทุกคน แต่ผมอ่านโคตรนาน เพราะว่าผมอ่านไปด้วยแล้วปฏิบัติ ตามไปด้วยนะ ผมทำตามมันทำตามมันตลอด และผมบอกเลยว่าแม่งโคตรเปลี่ยนชีวิตจริงๆเล่มเนี้ยแล้วมีอีกหลายๆวิธีที่เขาสอนเราแล้วเขายกตัวอย่างให้เราเห็นภาพด้วยนะ แล้วเราอ่านแบบอ่านแล้วเข้าใจง่ายทุกคนคือเด็กคนไหนขี้เกียจเรียนนะ มาอ่านเล่มนี้คุณจะกลายเป็นคนที่ขยันขึ้นโดยอัตโนมัติ โดยที่คุณไม่ได้รู้สึกว่ามันลำบากกับตัวคุณเองอ่ะเออพูดอย่างนี้ดีกว่า แล้วคุณทำงานคุณรู้สึกว่าโอ้โหทำงานแม่งเหนื่อยมันน่าเบื่อพอคุณมาอ่านเล่มนี้ปุ๊บคุณกลับไปทำงานคุณจะสนุกกับการทำงานขึ้น แล้วก็คุณจะทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น คุณเป็นเซลล์คุณอยากหาลูกค้านะคุณอยากมีลูกค้าทุกวันทุกวันคุณอยากหาลูกค้าเยอะขึ้นเยอะขึ้น คุณมาอ่านหนังสือเล่มนี้คุณรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ง่ายไปเลยในการที่คุณจะหาลูกค้าใหม่ๆได้ในทุกๆวัน มันส่งมันส่งเสริมทุกอาชีพที่ทุกคนทำเลยหนังสือเล่มนี้นะแล้วอ่านได้ทุกเพศทุกวัยไม่ว่าคนแก่เด็กนักเรียนวัยทำงาน ซี อี โอ ผู้ประกอบการคน เป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นยูทูบเบอร์ทุกอาชีพแม่งอ่านได้หมดแล้วแม่งโคตรดีคือดีจริงๆผมอวยยศหนังสือเล่มนี้มากๆเลยถ้าถามว่า best of the best หนังสือแห่งปีที่ผมอ่านในปีนี้ผมยกให้เล่มนี้คือ number one ไม่เคยอ่านหนังสือเล่มไหนแล้วแม่งเอาไปปฏิบัติได้จริงแล้วแม่งทำตามได้แบบดีแบบดีแบบดีเหี้ยๆเลยนะทุกคนคือโคตรดีหนังสือเล่มนี้ครับทุกคนนี่ผมพูดจากใจเลยนะแล้วผมแม่งกราบเลยคนเขียนเนี่ย แม่งเขียนมาดีจริง ซึ่งจริงๆหนังสือ feel เนี้ยมันมีอีกหลายเล่มที่หลายๆคนเขียนนะครับ แต่ผมมาจับเล่มนี้ไงแล้วผมอ่านเล่มนี้พอดี แล้วผมบอกเลยว่าแม่งมันย่อยง่ายแล้วทำให้เราเข้าใจแบบโคตรลึกซึ้งเลย แล้วมันทำให้ แก้พฤติกรรมแย่ๆของผมเนี่ยทุกอย่างเลยเว้ยทุกคน เพราะฉะนั้นนะครับผมแนะนำเลยว่าควรมีติดมือแล้วซื้อมาอ่านเลยผมรีวิวแบบใจๆนะและคลิปนี้ผมจะไม่ตัดไม่หาอะไรผมจะลงอย่างนี้เลยทุกคนเพราะอยากให้ทุกคนเนี่ยรับรู้ว่า feeling ของผมเนี่ยนี่ผมมาแนะนำเล่มเนี่ยแม่งโคตรดีคือดีจริงๆแบบดีสุดๆเลยทุกคนนี่พูดแม่งเป็นร้อยครั้งแล้วในคลิปเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเอาไปอ่านกันนะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้อยากให้มีติดบ้านจริงๆเพราะว่าใครที่แม่งขี้เกียจนะใครที่แบบไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นทำชีวิตให้แม่งมีประโยชน์ขึ้นยังไงหรือว่าแบบเริ่มต้นตัดนิสัยแย่ๆออกจากชีวิตเนี่ยและสร้างนิสัยดีๆเนี่ยแต่แม่งทำไม่ได้สักทีหรือใครที่อยากลดความอ้วนแล้วลดความอ้วนไม่ได้สักทีหนังสือเล่มนี้แม่งคือคำตอบของคุณเว้ยและคุณอยากจะประสบความสำเร็จอะไรก็ตามในชีวิตเนี่ยเพียงอ่านเล่มนี้เป็นจุดเริ่มต้นเป็น point ที่ดีเป็นสตาร์ทที่ดีของคุณในวันข้างหน้าในวันถัดๆไปเลย ผมแม่งยอมใจเล่มนี้จริงๆโอเคครับคลิปแม่งโคตรยาวเลยวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะครับถ้าใครคิดว่าแม่งคลิปนี้ผมทำแล้วแม่ง feeling มันได้ว่ะคุณโอมแม่งแนะนำแบบสุดจัดเลยก็คอมเมนต์บอกผมได้นะหรือว่าแบบอะไรยังไงพูดกับผมได้นะครับเราจะมาปรับปรุงพัฒนากันให้ดียิ่งขึ้นแต่อยากให้รับรู้ feeling นี้จริงๆว่า ผมแม่งรีวิวจากใจเว้ยทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ